ครับ
จำจำได้ไหมใครเนี่ย
ไปหากันไปนั่งใกล้ๆดูไปดูว่าใครดิไปดู
ใครอ่ะ รู้ว่าใครอ่ะ
ไปไปไป
โอ้ยใส่ทองเส้นเบลเลอร์เลยลูกเอ้ย
นี่เขาเรียกเสียใบฮะอ่ะเลยเลยเลยอยู่นี่อยู่นี่
นั่งข้างทองเอกนั่งข้าง
เดินเลย เดินเลยเดินเลย
สนใจกระเป๋า
จำได้ไหมใคร
จำได้ไหม
อยู่ท้าพุงด้วยกันนะบวมอ้วน
จำได้ไหมชื่ออะไรอ่ะ
กินยาอื่นๆน่ะ
ชื่อ
พี่โน้ตพี่นุ้ยอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใกล้เคียงเลย
ใช่
พี่โน้ตอยู่นี่
ไม่ใช่
พี่อะไรเปลี่ยนไปเยอะเนี่ย
จำไม่ได้
ดูไอนี่มัน
โอ้ยพี่พูดไปเรื่อย
ตัวบวมเลยกินปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึกกระทิงแดง
มาตัวบวมกินปลาหมึก
ตอนนี้เห็นไอ้ไบร์ทคนเดียว
ใช่ไหมนี่มึง <laughs> ตัวบวมกินปลาหมึก
ริมคนเดียว
กินเบียร์ได้มั้งเนี่ย
รวมกันทุกคน
ใส่สร้อยดีกว่าแม่อีกนะลูก
หมึกหมึกอันนี้ด้วยหมึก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 ปลา
หมึกกระดอง
เด็ดดี้
ออฟออฟเขาชื่อออฟ
พี่คะสวัสดีค่ะ
เก็บแรง
สวัสดี
เก็บแรงมันเดินกลับบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ไหมไหมจำคนนี้ได้ไหมลูก
ก็เขาอยู่ท่าโพผมไง
เออชื่อออฟไง
พี่ออฟ
เออ
กินยาอื่นนะ
เอฟ ซี ลาออส
เปลี่ยนไปเยอะเลย
นี่ไบร์ทอยู่นี่
หน้าบวม
อ้วนขึ้นนะ
หน้าอ้วนบวม
พี่เขาดูหนูทุกวันแหละดูโทรศัพท์แม่นะลูก
รวยนะ
ใช่ใช่
แต่ละคนที่อยู่ท่าพุ
อ่าของเขามาส่งเนี่ยของเขามาส่งนะของเขามาส่ง
โอ้
มี เอฟ ซี ก็มาให้เด็กนั่งอยู่หลายคน
เอฟ ซี ลาวไม่แอดใช่ครับ เอฟ ซี ลาว
ทองเอกทองเอก
อะไร
แว่นทองเอก
แว่นพี่ไม่มีพี่ใช้ไว้ใช้
เอาไหมลูกแว่นแว่น
ไบค์ number one
อ่ามา
พร้อมต้องมีสายตาที่ชัด
เอาแว่นทองเอก
ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้อ่า
ลืมหมด
พรสวรรค์ใส่แว่น
อาฉีใครเนี่ยอาฉีอยู่ไหน
ไอฉีข้างบนไอฉีข้างบน
อาฉีบนนะฝากให้อาฉีด้วยอาฉีอยู่ข้างบนนะจ๊ะรังรังสองอันรังอยู่ไหนเนี่ยอยู่บนอีก
อยู่ข้างบนอีกเหมือนกันครับ
อ่ะอยู่บนตามนั้นอ้าวทองเอกมีสองอันนี่อ่ะส่งให้ทองเอกดี
ไม่ข้ามโฆษณาดูตลอดเลยโหพี่แอนขอบคุณครับ
ของมาส่งนะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นของปอแน่เลยสติ๊กเกอร์หลุด
เอาเอกลองใส่สักอันลองใส่สักอัน
ฝากฝากอ่าฝากบ้านไปด้วยเดี๋ยวให้เปียกด้วย
ยังไม่ใส่
ยังไม่ใส่เหรอลูกเหรอใส่แล้วมันหล่อนะลูกน่ะลองใส่ดูไหม
เอ๋เอ๋เอ๋อ่าเอ๋
ครับ
ยังไม่ใส่เหรอลูก
ใส่แว่น
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ
เอาใส่ดูหน่อย
ส้นอยู่ไหน
ใส่ให้ดูหน่อย
ส้นอะไรส้นสองอัน
แม่หยิบให้ก็ได้
มานะ
<laughs>
อ่ะลูก
พึบ
ปอปอ
แปลงร่าง
ปอปอปอพัทยา
ว้า นี่
เป็นของจุกด้วยนะ
เออมีไข่มุกด้วยโทษนะพี่เอ๋นะนี่ไข่มุกไข่มุก
โน้ตเอาให้ปอที
มีไข่มุกด้วย
ปอปอมีแว่นด้วย
เฮ้ยนี่ไข่มุกปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่รอยแผล
อ่ะโน้ตมีโน้ตด้วย แหมมีโน้ตด้วย
แหมรางวัลแรกเลยในชีวิต
รางวัลแรกในชีวิต
ขอบคุณครับ
วันแรกวันแรก
รางวัลแรกใส่เลยใส่โชว์เลย เป้คนไหนเป้อะ
เป้ที่เดินกัน
เป้หุ่นยนต์เหรอ
ครับไอ้เป้หุ่นยนต์นะครับ
ไหนโน้ตดูโน้ตดูโอ้
ครับ
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบมามาซื้อต่อ
ขอบคุณครับ
เอาเพื่อ
สวยว่ะสวยสวยสวย
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยใส่ดูหน่อย
แม่ผมเหลือที่ไป
อาเป้ฝากให้เป้ด้วย
ปลอบใจเพื่อนลูกปลอบใจเพื่อนนะ
เฮ้ยนั่งก่อนดินั่งก่อน
ครับขอบคุณครับ
เออ
เอาแล้วนี่ของใครเนี่ย
เฮ้ยอย่างจ้าบอ่ะ
เอาของเปียกสองอัน ของเปียก
ตอนแรกหน้าอย่างเงี้ยหน้าอ้วนๆพอใส่ปุ๊บหน้ามันแหลมเลย
อ่าหมดแล้วแล้วของพี่ตั้มอยู่ไหนเนี่ยแว่นตา
กระดิกกระดิกไงกระดิก กระดิกกระดิกกระดิกงี้กระดิกกระดิก
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ไบร์ทบอกว่าใครไปอยู่วัดท่าผู้มาเนี่ยรวยทุกคนเขาพูดเองเมื่อกี้ให้แม่ฟังเขารวยนะเนี่ย
อ่าเอกกุ้ง รักไบร์ทเป็นเด็กดีของพ่อตั้มนะ
ทองปลอมก็ใส่ไปเถอะลูกเรามีความสุข
ไบร์ท มีของมาให้ด้วย มาขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยมาลูก
พี่เซิร์นใส่หน่อยใส่ใส่สักอันพี่เซิร์น
หิวข้าวยัง
ขอบคุณครับ
หิวข้าวยัง
ลองใส่สักอันชอบอันไหนใส่กันเลย
กินแล้วครับกินมาสามจาน
ไปกินไหนมา ดูที่อะไรเปิดดูที่มีของไบร์ทเนี่ยเปิดดูก่อนเปิดตรงนี้เปิดเลย มาพอดีไม่ต้องตามหาจะเอ๋พอดี
หาทางเอกให้หน่อยติ่งเกาหลีวงอะไรส่งโปสการ์ดไปให้
เปิดดูเปิดดู โอ้โหแว่น ใส่เลยใส่เลยโอ้โหแว่นสวยเนี่ยวาง
พี่เซิร์นเอาแล้วพี่เซิร์นโอ้โห
เถอะเข้ามาใกล้ๆมาลูกมาเถอะ
โอ้โหย
ให้เขาคุยก่อน
มาลูก
นี่อย่างนี้นี่นะ
ให้เขาคุยก่อนนะ
เถอะเข้ามา
ขับ biker ได้เท่เลยนะ
วางมา
อืม
นี่
เอาวางบนนั้นนะลูก
พี่เซิร์นใส่ก่อนใส่ก่อน สอนเขากระดิกแว่นสอนกระดิกแว่น
ไอ้
แล้วแล้วกระดิกข้างหลังจากหูข้างหลัง
อันนี้อันนี้ให้เอกที่ทูนะ
จากหัวเออฮะ
ไป
<laughs>
ไป ไปยังไม่หมดลูก
เท่อะ
โอ้โหแว่นหลายอัน้มาก
โอ ยมีเป็นโหลเลยขอสักอันไม่ได้เหรอลูกเหรอ
เป็นโหล
ได้ไหม
มีเป็นโหลใส่ถุงใส่
ตีใหญ่เลยพี่เซิร์น
ขอแม่สักอันได้ไหม แม่ก็อยากจะใส่บ้างอะหูพวกหูอะลูก
เท่เลย
แม่ไม่เอาหรอกแม่ไม่เอา
พี่ต้อไม่ไปเหรอแอดไปไหนฮะ
อืม อันนั้นอันนั้นให้ให้พ่อเขาเอ๋ยยิ้มใส่หน่อยถึงนั้น อ่าในแบรนด์ในแบรนด์ มาสวย
นี่อ๋อฝากให้อาชีเปียก
อ่าเลือกเลือกใส่เลือกใส่อันนึงก็ใส่ถุงมาเก็บ พอดูแล้วหายแน่
หายแน่
เอาเอาไป ถ้าพูดเล่นเอาไป เอาใส่เลือกใส่อันเดียวแล้วใส่กระเป๋าเก็บมานี่อีกไปยังไม่หมด ไป
เดี๋ยวถามให้ครับทองเอกชอบวงเกาหลีวงอะไร
ยังไม่หมด เอาพัดลมส่วนตัว
เป็นเป็นไงบ้าง
อืมพัดลมส่วนตัวให้ด้วยลูก
เดิน เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ลุงต้อได้เปล่าเดี๋ยวรออยู่ดูครับยังไม่ยังไม่ยังไม่ครบ
แม่มาเยี่ยมบ้างไหม
ขอบคุณเอฟ ซี มากครับ ที่เอาสิ่งนี้ให้ผม ลง
พี่ตุ๊กติ๊กนอนแล้วไม่มีใครถ่ายคุงเอกคุง เดี๋ยวถ้าเอกคุงเขา เอ่อถ้าผมเห็นนะเดี๋ยวผมไปถ่าย ทองเอก ชอบเกาหลีชอบวงอะไร
นี่ของเอคุงเขา
ชอบ คิอะไรนะ
นี่ของเปียกกับของปอ
พี่ออฟ
คิงท็อป
พูดอะไรคิงท็อปเหรอ คิงท็อปคิงท็อป
อ่ะพี่วางนั้นเลยพี่วางนั้นแหละ
ชอบคิงท็อป
อ่าอ่าอ่า อันนี้ของเอคิคุง
วันนี้ไม่เห็นคนชื่อเอกเลยพี่วันนี้ไปไหนอะดูทุกวันเลยหนูอะเอกขี้คุงอะ
น่าจะอยู่ข้างหลังมั้ง
เอกคือคุง เอกคือคุง
คุงจัง
เทนท็อปหรือเปล่าเทนท็อปใช่ไหมทองเอก ทองเอกครับ อ่ะพยายามสกินอ่ะต้องต้องต้องสกินอ่ะ เทอ่าทีนทีนท็อปใช่ไหม
เอาเอาเอา
ทีนท็อปทีนท็อป
อะไรไหม ตั้งมัน
ทองเอกบอกชอบทีนท็อป
จำไม่ได้นะ ชอบไหมชอบไหมชอบแนวชอบอันไหน อันไหนไม่ชอบ อันไหนอันไหนไม่ชอบ
ทีนท็อป
ไปอันไหนไม่ชอบให้ตายอันหนึ่งตายไม่ได้เลย
พี่ตายอยากได้อันไหนมาเรื่องดีกว่า
พี่ตาย
เงินไป
ไปเก็บไปตั้งเอา เอาอันอันนี้
พี่ตามมาเหมือนเรแบนแท้เลยเนี่ย
ใส่กระเป๋าลูก
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
จะเต้นสเต็ปขาอ๋อทีนท็อปเต้นสเต็ปขา จะส่งสติกเกอร์ไปให้นะคะเอาดูทุกอาจจะ
เอาถุงเอาถุงมาแอบลูกวางเป็นกระดาษ
ไม่บางคนผมก็มีแล้ว
พี่เทสโก้โลตัสเทสโก้ ต้องการไหมอันนี้ผมไม่ทราบอะ <laughs> ว่า เขาต้องการไหม
มาแล้วออฟ ออฟหันหน้ามาอย่างนี้ดูเลยเขาจำหนูได้ไหม
ใช่หน้าคล้ายๆกันนี่ พี่โน้ต เพราะว่าหน้าพี่คล้ายกัน
โอ้
ถอยแว่นหน่อย
มา
อืม
เดี๋ยวผมแจกไม่ได้ไป เดี๋ยวผมแจก
หนอ
ขนมไปไป